สวัสดีครับ ตู้กกลูกนก ตู้ฟักไข่ by บังเซ็มนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตู้ตู้ฟักไข่ขนาด สองร้อยสี่สิบ ฟองนะครับ อันนี้ก็เป็นชื่อรุ่นที่เราเรียกก็ MT สองสามศูนย์ นะครับ ขนาดบรรจุไข่ไข่ไก่ได้ประมาณ สองร้อยสี่สิบ ฟองนะครับ ไข่นกกระทาอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย ฟองนะครับ ส่วนไข่เป็ดฟองมันจะใหญ่กว่าไข่ไก่ก็อาจจะลดน้อยลงมาตามเรื่อยๆนะครับ อยู่ที่ขนาดความโตของไข่ด้วยนะครับ ถ้าไข่มีความโตมากก็ความจุก็จะน้อยลงนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ อันนี้ส่วนการใช้งานก็ใช้งานง่ายมากนะครับ อันนี้เป็นระบบกลับมือนะครับ อ่า ระบบกลับมือ เป็นรุ่นใหม่ของทางร้านนะครับ แค่เปลี่ยนฟังก์ชันหน้านะครับ ให้ดูมีสีสัน ระบบการใช้งานก็เหมือนเดิมนะครับ การทำงานก็ลูกค้าเอาเอาไข่ใส่ถาดได้เลยนะครับ ถาดเราก็มีทั้งหมด สี่ ชั้นนะครับ ชั้นหนึ่งจะบรรจุได้ประมาณ หกสิบ ฟองของไข่ไก่นะครับ ถ้าไข่นกกระทาก็เยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าฟองเล็กไข่กว่าไข่ไก่เยอะ วิธีการเติมน้ำก็ทางเราก็จะมีถาดน้ำไปให้นะครับ ก็ลูกค้าเติมน้ำเติมน้ำเสร็จเติมน้ำให้ค่อนข้างที่จะล้นแต่ไม่ต้องล้นมากนะครับ แล้วก็ดันน้ำไปให้สุดหลังตู้นะครับ แค่นี้เองนะครับ ความชื้นก็จะขึ้นอัตโนมัตินะครับ อ่า อันนี้เราเปิดตู้ทิ้งไว้ก็ความชื้นยังอยู่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้จะไม่มีระบบพ่นหมอกนะครับ ก็ใช้งานง่ายๆนะครับ ทุกฤดูก็ความชื้นจะขึ้นปกตินะครับ ไม่ต้องประสบปัญหาว่าฤดูหนาวอากาศจะแห้งความชื้นจะน้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติ การควบคุมความชื้นก็แค่เติมน้ำใส่ถาด ก็คอยมันดูถาดน้ำนะประมาณ สองวัน สามวันคอยดูทีเติมทีนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ทางเราก็ตั้งค่าเช็คค่าไปให้เรียบร้อยลูกค้าก็ไปถึงก็เสียบไฟใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้ขนาด สองร้อยสามสิบ ฟองนะครับของไข่ไก่ ก็เป็นรุ่น MT สองสามศูนย์ นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ จะเป็นตู้เกิดก็ใช้งานได้นะครับ ตู้ฟักก็ใช้งานดีนะครับ ก็รายละเอียดคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนอุณหภูมิการตั้งค่าก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ อันนี้ก็เป็นการการปิดเครื่องเฉยๆนะครับ อ่า ถ้าเลิกใช้งานแล้วไม่ใช้เครื่องก็ปิดนะครับ ตัวนี้เป็นไม้หนาพอสมควรนะครับ ไม้หนา สิบห้า มิลนะครับ เกรด เกรดดีมากนะ เกรด A นะครับ เราที่เราเลิกใช้ให้ลูกค้า ก็สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ ก็เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง สี่ แปด หก ห้า สาม นะครับ ตู้กกลูกนก ตู้ฟักไข่ by บังเซ็มนะครับ ฝากไว้อ้อมกอดด้วยนะครับ สวัสดีครับ